เบิ่งพี่น้องฮอดแล้วป่ามัน ดอกไม้สีเหลืองๆนี่ แต่ว่าบ่แม่นท่งเดียวกันเด้อ อีกคนละท่งที่มาดามแจ๋วพาไปเก็บก่อนนั่น เบิ่งพี่น้องนี่ ท่งนี่ก็งามคือกัน เบิ่ง พุ้นน่ะ ท่งไฮ่นาเหียเขาเจ้าพี่น้องเบิ่ง นี่มีแต่ต้นงามๆ กำลังสิเป็นยอดเป็นดอกแล้ว นี่ โอ้ย สวยพี่น้อง โอ้ย เยอะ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 เลยบัดตานี่ เต็มเลยหม่องนี่ ห่วย เบิ่งไปเบิ่งมาบ่แม่นเขาปลูกไว้บ่น้อ มันคือขึ้นถี่แท้พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ อย่าว่าเขาเจ้าปลูกเด้อนี่ บ่แม่นดอกเนาะ เป็นป่าเหียอยู่ ถ้าหม่องใดปลูกเก็บบ่ได้เด้พี่น้อง ปลูกเขาเจ้าเป็นของเขาเจ้าปลูกไว้นี่ โหย ตะนายได้แพงพี่น้อง ค่าปรับค่ะ 5,000 แฟรงค์สวิสพุ้นพี่น้อง ลองเอา 40 คูณเด้อ แพงอีหลีเด้ นี่ค่ะ โอ้ย งามหลาย มีแต่ต้นงามๆ กำลังสิขึ้นพี่น้องเบิ่ง เบิ่งยอดเพิ่นโอโปะอะปะ ใบบังข่อยก็ได้ นี่ จักถ่ายแนวใดดอกพี่น้อง ข่อยก็ได้ ถ่ายสั่นๆ ถ่ายกล้องเขาใดก็ตื่นเต้นยามนั้นบ่ข่อยนี่ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดีๆ บ่ได้ เบิ่ง นี่พี่น้อง เบิ่ง งามงาม เบิ่งนี่ นี่ ยอดมันหักเอาโปะโปะจั่งซี้พี่น้อง นี่ กำลังขึ้นอ่อนๆ ว่าสวยพี่น้องเบิ่ง พะนะ นี่ หลายคักค่ะ นี่ยอดเพิ่นกำลังสิเป็นดอกพี่น้อง นี่ งาม หักเอาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ปดๆ เอา อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เก็บก็เก็บม่วนม่วน ม่วนเก็บนะ อันผู้เบิ่งก็อย่าฟ้าวเบื่อ นำมาเก็บนำกันเบิ่งแน่นี่ เห็นบ่ ต้นเพิ่นงามๆ หักเอาเตาะโอะ โกะโกะจั่งซี้ เห็นบ่ เจ้าห้ามเบื่อ ข่อยก็ยังบ่เก็บ ข่อยก็ยังม่วนเก็บอยู่ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ พี่น้อง พุ้นน่ะ งามงาม บรรยากาศก็สวยพะโล้ ดอกอีนี่จักเป็นดอกอีหยังพี่น้อง ดอกหญ้าอีหยังบุ งามงาม นี่ อันดอกคะน้านี่ ดอกกอนซ่านี่พี่น้อง คือดอกน้ำมันนี่ อันถ้าเพิ่นออกดอกก็สิสีเหลืองคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ เพิ่นกำลังสิเป็นดอก แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ทันออกดอกพี่น้อง เพิ่นกำลังเป็นต้นอยู่นี่ เบิ่งงาม นี่ค่ะ อยู่ไฮ่นาเหียงจั่งซี้ล่ะ เก็บเอามาดามแจ๋วก็ได้ นี่ต้นหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ข่อยถ่ายบ่ดีเนาะ ข่อยถ่ายผู้เดียวมันเป็นแบบไกลหรือไกลนี่ โอ้ ข่อยถ่ายไกลโพดซะพอเด้อ เบิ่งเบิ่ง ปรับใหม่ ข่อยก็ว่าอยู่ว่ากล้องข่อยเป็นอีหยัง ขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นมืออาชีพเนาะพี่น้องเนาะ มือสมัครเล่น พุ่นน่ะ อีกต้นหนึ่งนี่ ย่างเก็บยาวๆกับมาดามแจ๋ว มื้อก่อนลงคลิปไป มีน้องเพิ่นบอกว่า โอ้ คือเฮ็ดอันอิหยังเกาะ ถ่ายหน่อยแท้เพิ่นว่า มื้อนี้มาดามแจ๋วก็เลยสิมาถ่ายเก็บยาวๆให้พี่น้องเบิ่ง ต่างเว้าไปนำ อย่าฟ้าวเบื่อข่อยเด้อ เอาพุ่นน่ะ นี่ พี่น้องเบิ่งต้นเพิ่น นี่ นี่ขึ้นนำป่านำดอนแบบนี้ เอาก้านยาวๆนี่เห็นบ่ นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ หักโกโก้เอา โอ้ อันนี้คือจั่งหักต่ำโพดบ่ โอ้ย หักต่ำโพดอันนี้ แข็งๆ ถ้าหักต่ำพี่น้อง โอ้ พอได้เต็มกำแล้วบัดตานี้ พี่น้องเบิ่งแน่นี่ เก็บแป๊บเดียวเด้ เห็นบ่คะ นี่อีกพี่น้อง ป่านี่ก็จะแม่นหลาย โอ้ นี่อีก พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเนาะ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เก็บไปเฮ็ดอันคะน้าหมูกรอบเนาะ ลวกกินกะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผักอันนี้ลวกกินกะแซ่บ อุ้ย อันนี้เพิ่นขึ้นอยู่นำแซม แซมดอกอันนี้ นี่เห็นบ่คะ นี่ลำต้นเพิ่น ลำยอดเพิ่น หักยาวๆไปพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ บ่ค่อยได้เต็มกำแล้วบัดตานี้ อันนี้เพิ่นนะพี่น้อง มีแต่ต้นงามๆ ข่อยก็พอนเบื่อเก็บ พวกเจ้าก็จะฟ้าวเบื่อ เบิ่งเด้อ มาเบิ่งมาดามแจ๋วก่อนพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ฝาก โอ้ย โอ้ย กล้อง กล้อง ฝากอันกดไลค์กดติดตามให้แน่เนาะ ยามเก็บเห็ดสิว่าสิอยากเบิ่งเห็ดเด้ มาดามแจ๋วบ่เก็บให้เบิ่งเด้ ไผบ่กดติดตาม <laughs> ขู่เอาพี่น้อง ขู่เอา โอ้ หลายแท้บัดตานี้ ขนาดพี่น้องต้นนี้แฮงงาม เบิ่งต้นเพิ่น เพิ่นน่ะ เก็บจั่งซี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ จั่งสิเห็นใบมัน เก็บทุกทีไปเบิ่งยามตัดคลิปเจ้าของพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลวกๆ มาดามแจ๋วก็ได้ บางทีมันฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวนำงานนำพร้อม แล่นไปทำงานอีกเนาะ ก็ถ่ายบ่ได้ดีปานใดล่ะ นี่ค่ะ โอ้ย งามแท้ ก้านงามๆเลย เพิ่นน่ะยอดเพิ่น โอ้ย เอาก้านนี้ก่อนดอก มันอวบ เพิ่นน่ะข้างๆอีกพี่น้องเบิ่ง นี่ เพิ่นขึ้นมาแบบนี้ เห็นบ่คะ นี่ เก็บเอาแต่ก้านงามๆ ฟ้าวนะพี่น้อง ฟ้าวนำเวียกนำงานนี่ล่ะ เวียกงานการสร้างเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปอย่างเดียว เฮา ทำงานนำมันก็เลยลำบากพี่น้องเบิ่ง มีแต่ต้นงามๆแม่นเบิดเด้นี่พี่น้อง นี่ แม่นไปเบิดอโลดค่ะ นี่ ฟังทางนี้ค่ะ อันนี้อยู่ไฮ่นาเฮียเด้อพี่น้องไฮ่นาเฮียเพิ่นถ้าเฮาบ่เก็บเพิ่นก็สิไถถิ่มพี่น้องเบิ่งเนี่ยยอดมัน งามๆอ่อนๆก็สิเสียดายเนาะก็เลยมาเก็บอีกรอบนึง เก็บไปนี่ก็เอาไปฝากหมู่ฝากพวกนำเด้อพี่น้องบ่แม่นมาดามแจ๋วกินผู้เดียวเด้กินผู้เดียวบ่เบิดพี่น้องเทิงผัดเทิงทอดเทิงลวกเทิงนึ่ง ค่ะ อันเก็บไปเพื่อหมู่เพื่อน้องที่ทำงานนำ น้องๆก็มากินมากินค่ะ นี่ค่ะเขาเจ้ามากินเขาเจ้าว่าไปเก็บมาอีกเด้อว่าซั่น ยามอันวันหยุดก็มาดามแจ๋วมีเวลาก็มาเก็บจังซี่ล่ะพี่น้อง เก็บหาอยู่หากิน อันนี้ เห็นบ่พี่น้องหัวไชเท้าเบิ่ง นี่มันเป็นแบบนี้ หากหัวไชเท้ากินบ่ได้แล้วพี่น้องจ๋า นี่เสียดายเสียดาย มาดามแจ๋วไปอยู่เมืองไทยมันบ่ได้เก็บแล้วช่วงไปอยู่เมืองไทยเนาะ นี่พี่น้องอีกต้นหนึ่งต้นคะน้า เว้าไปเว้ามาเว้าถึงหม่องใดเลยเก็บยาวๆไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ข้าตาเบาลงอัน ลงคำเบาละพี่น้องนี่ เบิ่งเก็บปุดๆเบิ่งนี่ต้นนี้ให้งามยอดเพิ่นเอาแต่แบบนี้ล่ะพี่น้องมันอ่อน บัดตานี้มันกรอบเด้ กรอบเทิงกรอบเทิงหวาน เพิ่นน่ะกิ่งเพิ่นก็มี หักโลดเด้อพี่น้องบ่เป็นหยังเด้อเพราะว่าเพิ่นสิไถถิ่มนะ บ่แม่นว่าเก็บแล้วเฮ็ดต้นมันหักบ่แม่นแบบซั่นเด้มันบ่ได้เอาขึ้นมาอีกเพราะว่าเก็บแล้วมันก็สิ มันสิอันนั้นพี่น้องเพิ่นสิไถถิ่ม เรื่องของเรื่องค่ะ เอาข่อยเอาไปกองไว้ไสบัดตานี้ทั้งเก็บทั้งเว้า เอาถุงมานำบ่ได้เอาตะกร้ามานำพี่น้องเบิ่งหาหม่องว่างก่อนหลงหม่องว่างบัดตานี้ข่อยก็ได้ เบิ่งพี่น้อง เต็มเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นเพิ่นโอ้ย มาดามแจ๋วอ่อนซ้อนหลาย นี่ ต้นใหญ่ๆงามๆหักปุกหักปุดเอา จั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่ต่างแดนก็ได้ก็หาอยู่หากินไปเนาะผู้ใดขยันก็บ่อึดแนวอยู่แนวกิน เออ สิบอกว่าเจ้าของขยันซั่นนะ <laughs> บ่แม่นเด้อพี่น้องมาดามแจ๋วสิบอกว่า คนทั่วไปนั่นล่ะพี่น้องว่า หาอยู่หากินเนาะ เบิ่งโอ้ยยอดอันนี้คือมันงามพี่น้องเบิ่ง นี่ ถ่ายเป็นบ้านเฮานี่พี่น้องโอ้ยมาดามแจ๋วเก็บมาให้พี่สาวหนึ่งใส่ปลา ลวกเฮ็ดน้ำพริกขายพี่น้อง จะมันข่อยสิรวย <laughs> ว่าไปเนาะพี่น้องเบิ่ง งามหลายข่อยอ่อนซ้อน เอาอย่าฝ่าเบื่อมาเก็บนำกัน พุ่นน่ะแม่นเข้าไปเบิดอโลดพุ่นน่ะ หาเอาต้นใหญ่ๆมันพี่น้องต้นใหญ่ๆยอดใหญ่ๆอวบๆมันจังแซ่บโอ้ยข่อยสิล้ม นี่เบิ่งต้นนี่พี่น้อง นี่อ่อนๆเบิ่ง ใบแก่มันเฮาก็บ่เอาเฮาก็ดึกเอาแต่นอกยอดแบบนี้เลย นี่ นี่ต้นนี้ก็งามต้นใหญ่ยอดใหญ่ยอดอวบ มันหวานพี่น้องลวกกินกับแจ่วหวานหวาน ไอ้ไปนึ่งใส่กับปลาเลยเฮ็ดแจ่วขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะโอ้ บรรยากาศสวิตพี่น้องเบิ่ง จะแม่นงามเนาะ เป็นประเทศที่สวยงามอีหลีพี่น้องประเทศสวิตนี่มาดามแจ๋วก็ดีใจได้เข้ามาอยู่ในประเทศนี้เนาะ แต่เสียอย่างเดียวพี่น้องห่ามันนี่ อัน ข่าวดังๆช่วงหนึ่งหันเฮ็ดให้เสียหายเบิดสวิตก็ได้ แต่ว่าก็บ่เป็นเบิดซุคนดอกเนาะพี่น้องเนาะเบื้องต้นนี่แฮ่งงาม ผู้ใจดีเขาเจ้าก็ใจดี อยู่ดอก มันบ่เป็นคือกันเบิดซุคนดอกเนาะแยกเอาพี่น้องเอ้ยประเทศใดก็คือกันหั่นล่ะ พอนะมาดามแจ๋วเก็บกองไว้จังซี่จังสิเอาใส่ถุงเด้อพี่น้องเด้อกองไว้ซะก่อน โอ้ยงามหลาย ต้นใหญ่ๆพี่น้อง ยอดโอ้อัว หักฟดหักฟดเอาพุ่นน่ะ โอ้ยเลือกเอาแต่ยอดงามๆพี่น้องมันหลายหลาย พุ่นน่ะแม่นเบิดอโลด วันนี้มีเวลาเก็บใจเย็นๆพี่น้อง ทุกมื้อนี่เก็บแล่นปุดแล่นปุดเอาโลด งามคัก ย่างเก็บจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่ อันนี้ก็กำลังสิเป็นดอกนี่เห็นบ่คะดอกเพิ่นกำลังสิขึ้นต้นนี้แฮ่งงาม นี่เอาแบบนี้ล่ะเนาะพี่น้องมันจะเอาได้แต่ก้านมันนี่ อ่อนอ่อน นี่ งามคือหยังนี่ ตบตบตบเอา เอาไปลวกซ้ำนี่หวานพี่น้องเบิ่ง พี่น้องแนมลงไปนี่แม่นเบิดอ้อยต่อยเด้อค่ะนี่ป่าเพิ่นนี่ นี่ค่ะ สลับกันไปกับไอ้ต้นหัวไชเท้าเนาะค่ะ นี่ อันเขาเจ้าเพิ่นได้ไถเฮ็ดอีหยังพี่น้องจักหน่อยนี่ ฝนตกมาเขาเจ้าก็สิไถออกเบิดนี่เนาะ ฝั่งนี้เขาเจ้าก็สิปลูกเป็นผลไม้เนาะแต่ว่ามันมีใบ เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่ง พุ้นไกลๆ พุ้นเป็นภูเขามงบลองเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นหม่องนี้ พุ้น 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 หม่องพุ้น หม่องพุ้น นี่ค่ะ มงบลอง ฝั่งทางนี้ โอ้ สวยงามอีหลีพี่น้อง บรรยากาศ สุดยอดของความงาม เอาบัดมาเก็บผักกับมาดามแจ๋ว ย่างลุยๆ ลงไปเก็บเลยพี่น้อง เอาบรรยากาศมาพี่น้องเบิ่ง ต้นเพิ่นก็จั่งซี้ แต่ว่านี่บ่เอา สวยเลือกได้ นี่สิมาเอาต้นสองต้น มันงาม มันหล่อตา เห็นบ่พี่น้อง นี่ ต้นนี้งามแฮง เห็นบ่ นี่อ่อน หักโปะ นี่ก็เป็นยอดขึ้นมานี่ โอ้ย หักโปะเอา สวยอีหลีพี่น้อง เฮ้ย เอาต้นนี้ก่อนมาตัน นี่ก็งาม เห็นบ่นี่ เห็นลำต้นเพิ่นบ่ เด็ดโปะ เด็ดโปะ เอาเบิ่งยาวๆ ไปเลยเด้อ ห้ามเบื่อ โอ้ย ยาวหลายผัดสิตัดคลิปบ่ได้ซั่นวะเนาะ มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง คนเฮ็ดคลิปมัน คลิปยาวหลายผัดว่าตัดบ่ได้ว่าซั่นวะ นี่ยอดนี่ก็งาม ผักคะน้าฝรั่งหรือผักกวางตุ้งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เบิ่งต้น ปาด อีพ่ออีแม่ข่อยมางามแท้ เบิ่ง แถวนี้เสียงเครื่องบินผ่านเด้อพี่น้องเด้อ พวกเจ้าสิได้ยินเสียงเครื่องบิน บ้านมาดามแจ๋วอยู่บ่ไกลจากอันสนามบินพี่น้อง ก็เลยได้ยินเสียง เสียงอะไรนะ เสียงเครื่องบิน บอกบ่ถึงแล้ว เบิ่งต้นคือมาเป็นงามแท้พี่น้อง ปาด ขึ้นมาหล่อตาหล่อใจข่อย ถ่ายสั่นบ่พี่น้อง บอกข่อยมาเด้อ ถ่ายบ่ดีก็บอกข่อย อยากฮู้เรื่องหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากฮู้ ผู้ใดบ่อยากฮู้ก็เบิ่งซื่อๆ ก็กดติดตามไป <laughs> บังคับให้กดติดตามอีกต่างหากพี่น้อง เบิ่งข่อยติล่ะ นี่ โอ้ งาม ต้นใหญ่ๆ อวบๆ ปะนะ เด็ดโตบโตบโตบ เบิ่งวิวงามๆ ไปนำ โอ้ สวรรค์บนดินค่ะพี่น้องจ๋า สวิตเซอร์แลนด์นี่ อันนี้ อันนี้นำ อันนี้นำ นี่เบิ่งต้นเพิ่น นี่อ่อนๆ เลยพี่น้อง ยอดงามๆ มุกๆ โอ้ย ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮานี่ เก็บคะน้าเอาไปฝากเพื่อนเนาะ บ่แม่นห่อหมกฮวกได้พี่น้องมื้อนี้ บ่แม่นห่อหมกฮวกเอาไปฝากเพื่อนได้มื้อนี้ เก็บคะน้าเอาไปฝากเพื่อน เพื่อนอยู่นาเลยห้อยไว้ข้างฮั้ว พุ้นตั๊ว มาดามแจ๋วก็ได้ คักหลาย พี่น้อง เก็บผักคะน้านี่มันเต็มถุงเร็วไปได้ เพราะว่ามันบ่คือเก็บเห็ดเด้ มันต้นใหญ่เนาะ มันก้านใหญ่ เบิ่งพี่น้อง สวยคัก นี่ค่ะ สวยอีหลีเบิ่งยอดเพิ่นกำลังสิเป็นดอกหนึ่งหวานๆนี่ โอ้งามค่ะพี่น้องจ้ะ เต็มแล้ว เต็มกำเต็มกำวางไว้นี่ก่อน ค่อยรวม อย่าฝ่าเบื่อเด้อพี่น้อง พ้อมาดามแจ๋วยามใดก็ว่าแต่ข้าวแต่ปลา หาเก็บผักคะน้า บ่ผักคะน้ากับผักกระเทียมว่าสิว่าเนาะ มันบ่แม่นมีเฮ็ดให้เก็บให้เบิ่ง เฮ็ดคลิปก็จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังพี่น้อง เฮ็ดในแนวที่เฮาที่ถนัดนี่ล่ะเนาะ ผู้ใดเบื่อก็ข้ามเอาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เบื่อก็จอดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอาบรรยากาศหาอยู่หากินมาฝากกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ คะน้างามๆเนาะ นี่ค่ะ เป็นวิถีชีวิตของมาดามแจ๋ว มาดามต่างแดนพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินไปสละพี่น้อง ซื้อเพิ่นก็แพง เก็บเอามันจั่งบ่แพงพี่น้อง พุ้นน่ะ เก็บเอาก็อย่าไปเก็บในฮั้วในสวนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเอาอยู่ในไฮ่ในเหี่ย ผู้ใดอยู่ต่างประเทศก็ได้ เพราะว่าถ้าไปเก็บในสวนเพิ่นมันโดนปรับมามันแพงพี่น้อง ส่ำเฮาไปลักไปขโมยเพิ่นนั่นล่ะเนาะ เก็บเอาในไฮ่ในเหี่ย คือมาดามแจ๋วพาเฮ็ดนี่ อยู่ในป่าที่เพิ่นบ่เอาจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ก็งาม เต็มกำแล้วก็ยังสิเอาอยู่ มาดามแจ๋วก็ได้ เอาพี่น้อง สิได้จอลาลี่ละเด้อ เอาบรรยากาศงามๆของสวิตเซอร์แลนด์มาฝากกัน แล้วก็สิได้เข้าบ้านเฮ็ดกับข้าวกับปลาแล้ว วันหยุดก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ได้เซาดอก มาดามแจ๋วก็ได้ เอา ลาไปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักก็คือบอกหั่นละ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้แน่ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปแน่เนาะ เอาไปละ มันสิยาวพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ